สวัสดีค่ะ ชัยบูรณ์เกษตรฟาร์มมาแล้วค่ะ วันนี้มาติดตั้งซองยืนแม่พันธุ์กันนะคะ ครบชุดพร้อมใช้งาน กรงยืนแม่พันธุ์ขนาดความกว้างมาตรฐานอยู่ที่ หกสิบห้า เซนติเมตรค่ะ เป็นเหล็กหนาปากปลาหกหุ่นนะคะ ความหนา หนึ่งจุดแปด มิลค่ะ อันนี้มารับชมบรรยากาศการติดตั้งเลยนะคะ ไฟฟ้าไม่ต้องใช้ยกมาเป็นชุดให้เลย ลูกค้าอยู่ที่ไหนพร้อมส่งทั่วประเทศค่ะ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด สอง ร้านชัยบูรณ์เกษตรฟาร์ม จังหวัดชัยภูมิ พร้อมส่งทั่วประเทศค่ะ สินค้าเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำนะคะ มีชุดก๊อกน้ำล้างอาหารแบบหนา ครบชุดพร้อมใช้ตามที่ลูกค้าเห็นเลยค่ะ อันนี้ขอกราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ เขียงหมูจ้า ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ ใครอยากได้แบบไหนกรงคลอดกรงยืน อยากได้ขนาดกี่ตัว ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ค่ะ บริการส่งพร้อมติดตั้งฟรีทั่วประเทศนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด สอง กรงหมูอุปกรณ์ใช้ในฟาร์มทุกชนิดค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะคะ สวัสดีจ้า